ใครให้ลงไปเล่นของแม่เนี่ย ฮะ ดู ดูคนทำผิด แม่ยังนั่งทำต้นไม้อยู่เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยยังนั่งทำต้นไม้อยู่เลย แค่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง ดู ดูหน้าตาคนทำผิดคนดื้อ ใครอนุญาตให้ลงไปในกระมัง ไหนบอกมา ใคร สำนึกไหม สำนึกไหมนี่ สำนึกไหม ขยับตัวอีกหน่อย อ่ะ สำนึกไหม อ่ะ อ่ะ ไม่มี สำนึกเลย ไม่มี ไม่มีสำนึกเลย <laughs> ตีได้ไหม ตีน้องได้ไหม ตีได้ไหมคะ ตีได้ไหมจ๊ะ?